แล้วครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วนไหน channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest เองนะครับแล้วก็คำเดิมจากคลิปที่แล้วเลยนะครับก็วันนี้เราจะมาทำการสุ่ม นี่กันนะครับสำหรับอัญเชิญตัวม่วงนะครับตอนนี้ผมมีทั้งหมด สี่สิบ ใบ แล้วก็มีตัวแดงอีก เจ็ดสิบสอง ใบ ตัวเหลือง สี่สิบสาม ใบนะวันนี้ก็จะทำการสุ่มให้หมดเลยนะครับที่มีอยู่นะก็ตามล่าซอมบี้แมน SSR พัทนะครับเพราะว่าในเดือนหน้าเนี่ยจะมีทางของเจ้าตัวละคร ยู อาร์ เข้ามานะคือเป็นตัวละคร buff speed ตัวใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดกันในเดือนหน้านั่นเองนะครับโอเคนะครับก็ก่อนที่ไปดูคลิปมันต่อนะครับก็ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับขอสัก ยี่สิบไลค์ได้ไหมเออวันนี้ขอเยอะหน่อยวันนี้ขอยี่สิบไลค์นะทุกคนช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากช่วยกันกดติดตามผมหน่อยนะตอนนี้เดินทางมาถึง สามพัน subscribe แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะทุกคนช่วยกันติดตามและ support ผมมากันนะครับก็มุ่งหน้าสู่ สี่พัน subscribe กันนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest เลยนะครับที่แสนจะถูกและรวดเร็ว ผมขอแนะนำนี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ วี Free Fire หรือแม้กระทั่ง พับ จี Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสน Channel ด้วยนะครับ เขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
โอเคมา เดี๋ยวเราไปกันก่อนเลยนะครับที่ตั๋วม่วงดีกว่าคือตอนนี้คือผมแลกมาแล้วนะครับก็มีอยู่สามสิบสามอันตรงนี้ก็คือได้แต่ไม่แลกตั๋วนะก็คือจะสุ่ม ให้หมดเลยนะครับแล้วก็เก็บไว้รอแลกพวกหินอะไรพวกนี้นะคือมันค่อนข้างมีประโยชน์กว่าในการทำในอนาคตนะเพราะตอนนี้คือผมมีอ่าลูกแก้วของจักรพรรดิเด็กเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตามหาแค่ลูกแก้วของซอมบี้แมนแล้วก็ในอนาคตเราค่อยทำขึ้นเรื่อยๆเอานะครับตรงนี้มันจะได้ทำให้ทีมเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราทำการสุ่มกันก่อนละกันนะครับไปกันก่อนที่สิบโลแรกนะครับสำหรับลูกแก้วซอมบี้แมน จะมาเลยหรือเปล่า จังหวะนี้คือจะมาเลยหรือเปล่ามาชาร์จหมัดไป ชาร์จหมัดแล้วต่อยเข้าไป อืต่อยเข้ามาหนึ่งทีจังหวะนี้เอ้ยค้างค้างมีการเอ้ยแล้วมีการค้างลงมาเป็นสีทองแบบนี้อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าจบตั้งแต่โลแรกหรือเปล่าจบตั้งแต่โอ้โหย ลงมาเป็นหินพัฒนาปีศาจโอ้ยคนดู ไอ้ผมก็นึกว่าแบบจะจบตั้งแต่โลแรกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าโอ้โหได้หินพัฒนาปีศาจมาเป็นก้อนที่สองแล้วนะครับตรงนี้ก็ ยังไม่รู้เลยว่าผมจะเอาไปทำประโยชน์อะไรนะแต่เท่าที่คิดไว้ก่อนจะทำพวก ราชาใต้ดินมาไว้เล่นละกันนะครับหรือไม่ก็ในอนาคตตัวที่มันมีตัวละครปีศาจเก่งๆเข้ามาเอาค่อยทำให้ละกันโอ้โหแต่ถือว่าเปิดสวยนะเปิดมากันที่สิบใบแรกได้เป็นหินพัฒนาปีศาจมานะครับแต่เสียดายถ้าเกิดเป็นหินพัฒนาฮีโร่ เอส เอส อาร์ นี่คือเฟี้ยวนะผมบอกเลย ถ้าลงมาเป็น เอส เอส อาร์ นี่คือเฟี้ยวมาจังหวะนี้ชาร์จไปก่อนนะครับ roll ที่ยี่สิบ roll ที่สองนะต่อยไป จะมีสี่ทองลงมาอีกหรือเปล่าจังหวะนี้มีการค้างเฮ้ยแล้วมีการค้างลงมาเป็นสองทองติดจังหวะนี้ยังไงยังไงโอ้โหสมพรปากดีใจไหมวะ เฮ้ยแล้วสมพรปากจัดคืออะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ผมได้หินพัฒนาฮีโร่กับปีศาจอย่างละก้อนภายในสอง roll เฮ้ยดวงเวอร์ไปปะอันนี้คือผมสามารถทำจักรพรรดิเด็กได้แล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเออ คือดวงอย่างเวอร์ เหลือยี่สิบใบไปกันต่อเฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าแบบสี่สิบใบสี่ทองอะไรอย่างงี้เออมันจะเวอร์ไปรอบนี้น่าจะคือ rate แล้วล่ะนะผมว่าแต่ถ้าเกิดว่ามันยังมาอีกนี่คือเวอร์มากนะเฮ้ยค้างอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะอุ้ยเกม bug เหรอ เฮ้ย เฮ้ยคนดู เฮ้ยอะ เพื่อสร้างโลกใบใหม่ เกียโรเกียโรเฮ้ยอันนี้คือเหมือนเหมือนในคลิปที่ผมเคยสุ่มไปเมื่อเดือนก่อนเลยนะสุ่มสาม roll สามทองแล้วเกียโรก็มา เอาดีๆแต่คือซอมบี้แมนเรายังไม่มาเลยนะเออ ไป คือแบบดวงอย่างเวอร์อ่ะคือดวงดวงดวงต้นปีอย่างเวอร์ไปกดไปต่อครับ roll ที่สี่นะใบที่สี่สิบจังหวะนี้จะมาอีกทองหนึ่งไหมถ้ามาอีกทองหนึ่งนี่คือเวอร์มากเลยนะ เออคือมันจะมันจะเวอร์เกินไปอ่ะผมว่าคือไอ้เมื่อกี้ควรจะเป็นคืน rate ก็ไม่คืนนะแล้วลงมาจังหวะนี้เป็นสีม่วงโอเค รอบนี้คือถือว่าเป็นเกมที่เรารู้จักแล้วเกมหมาที่เรารู้จัก <laughs> เฮ้ยแต่เมื่อกี้นี่คือเวอร์จริงนะ คนดูเชื่อผมเปล่า คือแบบเวอร์จัดอะได้ หินพระปีศาจมาหนึ่งก้อนฮีโร่หนึ่งก้อนนะครับแล้วก็มีเป็นในส่วนของเกเรียวกันชุบใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เกเรียวกันชุบเกโรเกโรเนี่ยได้มาหนึ่งตัวนะตรงนี้ก็บอกเลยว่า ดวงโคตรดีนะแต่ดูเกียร์เกโรผมซีเกโรผมยังสองดาวอยู่ตัวนี้เป็นตัวที่สองใน ไอ ดีนะครับก็ โอ้ย สามารถทำขึ้นสามดาวได้เนี่ยเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เฮ้ยดวงอย่างเวอร์นะครับตรงนี้เออเอาเรื่องจัดนะแล้วก็ตอนนี้เออมันมีทางส่วนของอัญเชิญด้วยนะครับตรงนี้นี่ มีอัญเชิญตัวแดงนะครับก็คือผมตั้งใจที่จะอัญเชิญอยู่แล้วเพื่อที่จะเอานี่นะครับหินพัฒนานะแล้วก็เลือกพวกหน้ากากหวานด้วยนะตัวนี้ก็คือผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วก็คือสุ่มตอนไหนก็ได้นะคือเราจะสุ่มตู้นี้กัน นะครับมาดูกันดีกว่า ว่าเราจะได้สีทองเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับตรงนี้นะกดไปก่อนเลยแล้วกันนะสำหรับ roll แรกนะ อือแต่วันนี้นี่คือทองออกดีมากนะครับเปิดไปตัวม่วงสี่สิบใบ ได้มาสามทองคือ แล้วจังหวะนี้เอ้ยมีการค้างเล็กน้อยโอ้ยนึกว่าจะแบบมาแบบประเดิมอีกหรือเปล่าเมื่อกี้เอ้ยผมเห็นเกมค้างที่ไหนนี่คือแบบใจคอไม่ค่อยดีเลยนะ เออใจคอนี่คือออกแนวแบบหวั่นๆใจคอไม่ค่อยดี มาชาร์จหมัดแล้วต่อยไปฮะ บึ๊บ จังหวะนี้เป็นสีอะไรอืมเป็นสีม่วงนี่ไง เริ่มแล้วเริ่มแล้วมันมันเริ่มเอาเลนคืนแล้ว <laughs> มันมันเริ่มเอาเลนผมคืนแล้วจังหวะเนี้ย เออกดไป โลที่สามนะตรงนี้คือผมกดเพื่อที่จะแบบเอาของเฉยๆนะไม่มีอะไรมากหรอก ถามว่าคาดหวังตัวไหมก็อยากได้แค่หน้ากากหวานนะครับหน้ากากหวาน เอส เอส อาร์ พัดเนาะส่วนตัวอื่นก็คือผมมีครบหมดแล้วขาดแค่หน้ากากหวานตัวเดียว ซึ่งตอนนี้ผ่านมาแล้วสามสิบใบยังคงนิ่งอยู่นะครับแต่ก็เข้าใจได้นะคือมันเป็นออกตู้ตั๋วม่วงหมดแล้วนะ ตรงนี้คือถือว่าโอเคเราได้เห็นพัฒนาฮีโร่กับปีศาจมาอย่างละก้อนไปกดข้ามหน่อยละกันเผื่อจะแบบลงมาเป็นสีทองให้เราได้ลุ้น <coughs> โอ้ถ้าลงมาเป็นสีทองนี่คือเวอร์จัดเลยนะเอออาจจะมีเสียงแปลกๆนิดนึงนะเมื่อกี้พอดีหูฟังมันจะหลุดแล้วผมเลย <laughs> ผมเลยขยับนิดนึงนะครับ ห้าสิบใบผ่านไปยังคงนิ่งอยู่ มา ใบที่หกสิบนะครับดูกันดีกว่า มันจะมาอีกหรือเปล่าตรงนี้ จะมาอีกหรือเปล่าซัดไป อาจจะมาอีกสักหนึ่งทองให้เราได้ลุ้นหรือเปล่าอีกสักหนึ่งทองไป อีกสักหนึ่งเอ้ย อุ้ยแล้วแล้วมาสองทองเลยจังหวะนี้เฮ้ยเมื่อกี้ลงมาจังหวะนี้ออกจาก ออกไปจากชีวิตกู เฮ้ย ยังมีอีกทองนึงยังมีอีกทองนึงยังมีอีกทองยังมีอีกทองบึ้มอืมจังหวะนี้แหละแกคิดว่าจะหนีฉันได้อย่างนั้นเหรอโอ้ยทำไมในไอดีตัวรองผมมันไม่มาวะโซนิกเฮ้ยเอาเฮ้ย ฮะ ห้าทองบ้าไปแล้วแล้วคือได้โซนิกไร้เทียมทานด้วยเนี่ยตัวจำกัดนะ ได้ตัวจำกัดเฉยเออไปกดไปต่อฮะ เฮ้ยดวงอย่างเวอร์อ่ะคือผมพูดว่าโลนี้สีทองต้องมาแล้วป่ะคือแล้วก็คือมาจริงนะแล้วประเด็นคือมาสองด้วย รอบรอบนี้เกลือนะพูดจริงๆรอบนี้เกลือเลยการันตีเลยเออเมื่อกี้คือออกมาสองละ เฮ้ยดวงอย่างเวอร์อ่ะนี่ใครเนี่ย คือใครสนใจฝากเปิดนี่ฝากเปิดได้เลยนะครับคือดวงเวอร์มากตั้งแต่ตอนที่ กดตัวดำแล้วโอเคได้มาอีกห้าใบนะตรงนี้ขาดอีกสามนะ เดี๋ยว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 ตรงนี้คือมันขาดอีกสามครั้งไง ขาดอีกสามครั้งมันจะได้ ตัวม่วงหรือทองไปลุ้นเอา เดี๋ยวผมขออนุญาตกดก่อนกดก่อน ขออนุญาตกดกดข้ามก่อน ขออนุญาตกดข้าม แล้วก็โลนี้ปะการันตีว่าเราจะได้แน่นอน นะครับหนึ่งครั้งกดไป ต้องมาแล้วหรือเปล่าจังหวะนี้ มาลุ้นสีกันหน่อยละกันนะครับเพื่อจะแบบมีอีกสักหนึ่งทองโชว์คนดูไปอย่างเงี้ยทองแบบอารามตาหรือเปล่า จังหวะนี้ลงมาอืมโอเคอารามตาเลยสีม่วง อุ้ย อย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A โอเคสเน็ก เข้าใจเข้าใจ ตอนนี้ผมแชร์กัน ผมแชร์เอาภารกิจก่อนนะเอาเงินห้าหมื่น นะครับคือของค่อนข้างดีตรงนี้แล้วก็ภารกิจแชร์ผมยังทำไม่ครบด้วย ภารกิจแชร์ขาดอีกขาวนะตรงนี้เอาร้อยเพชรด้วยพอดีนะครับไปรับไปร้อยเพชรนะถือโอกาสได้ทำ quest พอดีนะครับตรงนี้ก็รับไป คือรับไปในภารกิจคือมันมีให้เราอัญเชิญพิเศษด้วยนะครับก็ถือโอกาสได้มาทำ quest ด้วยพอดี แล้วก็มีวัสดุ supply card ด้วยตรงนี้ขาดอีกขาดอีกสิบนะ เออแต่ว่ามันเอ้ยมันนับถอยหลังอีกแค่แค่นี้นี่ว่า งั้นผมไปสุ่ม supply ดาวสักหน่อยละกัน ทำ quest ตอนนี้คือมันมี up ดาวเอ่อ rate up up ดาวอยู่นะครับแต่ว่าผมน่าจะไม่ได้สุ่ม น่าจะไม่ได้สุ่มจนหมดนะครับเพราะว่าคือผมอยากจะเก็บให้มันถึงสักหกร้อยใบแล้วค่อยเปิดนะครับตอนนี้ผมเปิดให้มันครบก่อนดีกว่าวะ เอาให้มันครบข้างล่างแล้วกันตรงนั้นนะคือ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้พอละ นะเปิดประมาณนี้พอกลายเป็นยี่สิบเอ็ดใบ โอเคส่วนตรงนี้ก็ไป รับ quest เฮ้ย อ๋อมันมีวัสดุวิจัยด้วยเออว่ะ วัสดุวิจัย ไปกดครั้งหนึ่ง โอเค ประมาณนี้พอ นะครับเราต้องการรับเหรียญ เออรับเหรียญมา เอาเหรียญมาเล่นเล่นกิจกรรม ซึบรับไปเออ reset ด่านนักก้าห้าครั้งโอ้โห reset ด่านนักก้าสิบห้าเข้าร่วม run ประลองสามสิบ อันนี้รับได้ โอเคตรงนี้มีอะไรอีกไหม reset ด่านนักก้าเข้าสู้ลานประลองโหมีแต่ให้ผมเข้าสู้อย่างเดียวเลยวะ ก็คือแบบจะให้ผมสู้อย่างเดียวเลยตรงนี้เออผมขออนุญาตกดซื้อตรงนี้แล้วกันนะครับสักครั้งหนึ่งแล้วก็รับเศษขอพรไป อ๋อคือมันต้องรับไม่ถึงสี่เศษใช่ปะ โอ้โหมัดมือชกจัด คือมันต้องสี่เศษเพื่อที่จะเอาทางส่วนของ ไอเนี่ย คืองั้นผมไปทำ reset ดีกว่าวะไปรับรางวัลกันเถอะ โอเครับรางวัลเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้ววะโอเคตอนนี้ก็เล่นหมดแล้ว เหลือแค่ท้าสู้รันประลองอะไรพวกนี้นะแล้วก็เข้าศึกด่วน เพราะฉะนั้นเรากดเราเอานี้กดเลยนะครับ เราไม่เล่นแล้วไม่อยากเสียเพชรไปมากกว่านี้แล้วนะครับเล่นไป เราเก็บเศษมาโอเค อันนี้ผมขอเป็นนี่ไว้นะบีทคิงนะกดขอพรไปเลยนะครับป้าบเข้าให้โอเคได้บีทคิงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่พลังราชสีห์บีทคิงนะครับแล้วก็มี ตัวแดงครบพอดีใช่ไหมมีตัวแดงสิบไปโอเคแล้วสุ่มเพิ่มนะแล้วก็เดี๋ยวผมไปดู skin บีทคิงก่อนนะครับว่าครบหรือเปล่าถ้าเกิดครบเราก็สามารถปลด figure ต่อได้ อ่านี่ อัลบั้มโอ้โหขาดนิดนึงนะ อืม โอเค ตัวนี้คือแสดง figure ได้แล้ว นะเปิดได้ห้าใบ ใช่ไหมสามใบได้ figure ห้าใบ ลด damage แล้วก็หกใบได้กับ เอส พี อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยหาเพิ่มขาดอีกสองใบ อืม ตัวนี้ขาดสองใบ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ได้ skin มาใช้ฟรีหนึ่งอัน แล้วก็ได้ตั๋วมาอีกสิบใบมากดต่อ เออ ไปกดต่อนะโปรสุดท้ายนะ จะได้ปิดคลิปกันนาทีหนึ่งนะครับ คือแบบเสียเวลาตรงมานั่งนั่งทำ quest หานี่แหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคโอ้ยเราได้บีทคิงมาพอดีเลยสงสัยกลัวผมไม่มีตัวใช้ skin นะไป ต่อที่ตัวเหลืองหน่อยละกันนะครับสี่สิบใบตรงนี้เผื่อจะแบบ มีสีทองฟุกบังเอิญมาเกิดอะไรประมาณนี้เออแต่เป็นไปได้ยากอยู่นะ ไป กดกดไปให้มันครบๆนะครับไม่ใช่หรอกคือตัวมันเหลือ ตัวมันเหลือแล้วมันเป็นเศษคือมันมันดูไม่ระเรื่อนตานะครับ ไปกดไป กดไปกดไป สามสิบใบตัวเหลืองกดข้ามไปเลยนะครับตรงนี้น่าจะชิวเลย ปึ๊บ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 โอเคได้แล้วแม่กดมาตัวหนึ่งโอเคโรสุดท้ายนะครับตรงนี้ก็ อืม กดไป จะได้ปิดคลิป <laughs> คือใช้คำว่าไอ้ตัวตัวไม่หมดเราไม่ปิดคลิปอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นศูนย์ศูนย์แล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เข้ามาสุ่มมาละลายของให้ทุกคนเล่นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ถือว่าได้ทำการใช้ดวงภายในเดือนนี้ไปค่อนข้างเยอะนะครับคือได้เป็นหินพัฒนา ปีศาจเอ้ยปีศาจหนึ่งก้อนฮีโร่หนึ่งก้อนแล้วก็ได้เกียโรเกียโรอีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีโดยประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ก่อนที่จากกันไปนะฝากไว้สำหรับร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดในประเทศไทยต้องที่ร้านขั้นเทพเลยนะครับเติมถูกเติมเร็วแบบพันเปอร์เซ็นต์ต้องที่ร้านขั้นเทพเท่านั้นนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ